แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ วัยรุ่นก่อเหตุทุบตู้ ATM ธนาคารออมสินไม่รอด ชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่รวบตัวสองเด็กชายหญิงได้แล้ว ชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่รวบคนร้ายงัดตู้ ATM ธนาคารออมสินสาขาทุ่งโฮ้ง เป็นเด็กชายหญิงสองคนพร้อมมีดสปาต้า ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ตามรวบคนร้ายงัดตู้ ATM ธนาคารออมสินทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่รายนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกวรพลพลมณี ผู้กำกับสภ.เมืองแพร่ พันตำรวจโทยันยงสุรมณี รองผู้กำกับสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองแพร่ พันตำรวจโทดิเรกกาจจักร สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองแพร่ ร้อยตำรวจเอกพานุพันธ์ธนันชัย รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองแพร่ สิบตำรวจเอกสุภฤทธิ์ถาวรเสน สิบตำรวจเอกดุสิตเวียงนาค สิบตำรวจโทธนกิจกาทองทุ่ง ผู้บังคับการหมู่สืบสวนสภ.เมืองแพร่ ได้ร่วมกันจับกุมตรวจยึดสองผู้ต้องหางัดตู้ ATM ธนาคารออมสินสาขาทุ่งโฮ้ง มีเด็กชาย เอ นามสมมุติอายุ สิบสี่ ปี อยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ และเด็กหญิง บี นามสมมุติอายุ สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายทอม อยู่พื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ ต่อหน้าผู้เป็นมารดาของเด็กชายและเด็กหญิงทั้งสองคน พร้อมด้วยของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส สีเทาดำ ไม่ติดหมายเลขทะเบียนจำนวนหนึ่งคัน และมีดสปาต้าความยาว สิบสอง นิ้วจำนวนหนึ่งเล่มการจับกุมเด็กชายและเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีเกิดขึ้นจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ได้รับแจ้งทางศูนย์วิทยุเมืองแพร่ แจ้งว่ามีเหตุงัดตู้ ATM ธนาคารออมสิน ริมถนนยันตรกิจโกศล ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ได้รับความเสียหาย หลังจากได้รับแจ้งจึงได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับร้อยตำรวจโทอิทธิยานาคมอนรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองแพร่ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองแพร่ เมื่อไปถึงพบว่าตู้ ATM ได้รับความเสียหาย จึงได้ทำการสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุ พบชายจำนวนสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส สีเทาดำ ไม่ติดหมายเลขทะเบียนลงมาที่ตู้ ATM ดังกล่าว ใช้เวลาอยู่ที่บริเวณตู้ ATM ประมาณ ห้าถึงหก นาที และขับขี่รถจักรยานยนต์คันที่ตรวจยึดขับขี่หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเชื่อว่าชายวัยรุ่นทั้งสองคนเป็นผู้กระทำความผิดงัดทำลายตู้ เอ ที เอ็ม ต่อมาวันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคมเวลาประมาณตีสอง ซึ่งจากการสืบสวนพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยลักษณะเดียวกันกับภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด จอดอยู่บริเวณท่าน้ำคือตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จึงได้ทำการซุ่มดูอยู่ประมาณ สิบ นาที ได้มีบุคคลจำนวนสองคนเดินมาที่รถจักรยานยนต์ ชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่จึงได้แสดงตัวและเชิญบุคคลทั้งสองมาที่สภ.เมืองแพร่ เพื่อสอบถามทราบชื่อภายหลังเด็กชาย เอ นามสมมุติ และเด็กหญิง บี ให้การยอมรับต่อหน้าผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเด็กชาย เอ ให้การว่าในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา ได้ออกจากบ้านมานั่งที่ท่าน้ำคือ พร้อมกับเด็กหญิง บี จนถึงเวลาประมาณตีหนึ่ง จึงได้ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส สีเทาดำ โดยในวันที่เกิดเหตุไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน ขับรถออกจากท่าน้ำคือไปตามถนนน้ำคือไปทางแยกบ้านใหม่ เข้าถนนยันตรกิจโกศล ผ่านแยกนาแหลม เลี้ยวซ้ายไปทางทุ่งโฮ้ง จนมาถึงตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสิน ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือ จึงได้จอดรถลงมาที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อจะใช้แอปโทรศัพท์กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสินสาขาทุ่งโฮ้ง แต่แบตเตอรี่โทรศัพท์หมด ทำให้กดเงินสดไม่ได้และมีสาเหตุทะเลาะกับเพื่อนที่ท่าน้ำคือ จึงเกิดความไม่พอใจได้ใช้อาวุธมีด ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่ง ฟุต พร้อมด้ามที่พกติดตัวมาตลอด ทุบทำลายตู้ เอ ที เอ็ม ได้รับความเสียหาย แล้วหลบหนีไปต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญมาสอบถามจึงได้รับสารภาพในการกระทำความผิด ซึ่งในการรับสารภาพของผู้กระทำความผิดทั้งสองคน ได้กระทำต่อหน้าผู้ปกครองและพนักงานตำรวจ ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ชุดจับกุมเห็นว่าการกระทำของเด็กชายและเด็กหญิงทั้งสองคนเป็นการกระทำผิดกฎหมาย จึงนำตัวส่งร้อยตำรวจโทอิทยานาคมอน รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองแพร่ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองแพร่เจ้าของคดีเพื่อดำเนินการต่อไปทางด้านชาวบ้านในเขตตำบลทุ่งโฮ้งที่ทราบข่าวว่าตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ สามารถจับกุมคนร้ายสองคนซึ่งเป็นเด็กชายและเด็กหญิงต่างก็ชื่นชม โดยเฉพาะเด็กชายเอนั้นได้ก่อเหตุลักทรัพย์ในหมู่บ้านอยู่ตลอด ชาวบ้านเห็นว่าเป็นเด็กจึงไม่เอาเรื่อง และคืนต่อมาก็ก่อเหตุทำลายตู้ เอ ที เอ็ม หากเด็กชายเอเจอคู่อริไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากเด็กชายเอพกมีดสปาร์ต้าไปด้วยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังก็
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งแปดสาม
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
เก้าสี่เก้าสอง
เก้าสี่เก้าสอง
แม่ผมเจ้าไปหาหมอนะ
เดี๋ยวนี้เรียนอยู่ไหนก็โรงเรียนถิ่น
ผม